ซูมชัดๆคู่รักซุปตาร์ช่องน้อยสี ควงกันดูที่สร้างเรือนหอ รักหวานฉ่ำฝ่าเลขอาถรรพ์เลข 7 จนตอนนี้ก็จูงมือการฝ่าดราม่าเข้าปีที่ 8 แล้วสำหรับคู่รักพระนางแห่งวิก3พระราม 4 หมากปรินและคิมเบอรี่ ซึ่งไม่นานมานี้ฝ่ายชายยังออกปากมาด้วยว่า เธอนี่แหละคือเจ้าสาว ไม่แปลกใจที่แฟนๆนับวันต่างเฝ้ารอเห็นทั้งคู่สวมแหวนจูงมือสละโสดเหมือนคู่ของเพื่อนล่าสุดแฟนๆเองก็ยิ่งฟินกันอีกแล้ว หลังจากเก็บอาการกันไม่อยู่ เพราะว่ามีภาพคู่รักหมากคิม ไปดูสถานที่สร้างบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมีการคาดเดาว่านี่คือเรือนหอของทั้งคู่ ในอนาคต แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีการ confirm ใดๆจากปากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ส่วนข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาพูดเองนั่นแหละค่ะ